ลูกรู้ข่าวยังว่าพี่ที่อยู่ข้างบ้านเราโดนตำรวจจับ
เรื่องอะไรเหรอคะแม่
ก็เรื่องยาเสพติดนี่แหละลูก
น่ากลัวจังนะคะ
หนูอย่าไปทำแบบนั้นนะฮะ
ค่ะ หนูสัญญาค่ะว่าหนูจะไม่ยุ่งกับยาเสพติด หนูจะเป็นเด็กดีของแม่ค่ะ หมอคะ แม่หนูเป็นยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้แม่หนูเป็นโรคมะเร็งยังสามารถรักษาได้อยู่
แล้วค่ารักษาประมาณเท่าไหร่เหรอคะ
สักประมาณ50,000 บาทค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ <sighs> เหลืออีกตั้ง30,000จะไปหาที่ไหนได้นะ
แม่น้องเป็นไงบ้างอะ
ก็ดีขึ้นแล้วพี่แต่เรื่องเงินนี่สิ
เงินไม่พอเหรอ
ค่ะ
อย่างนี้ไปทำงานกับพี่ไหม
งานอะไรอะพี่
ส่งยาปะ
โหพี่หนูไม่กล้าว่ะ
อยากได้เงินไปรักษาแม่ไม่ใช่เหรอ
ก็ได้อะพี่ กันนะคะ วันนี้หมอให้แม่กลับได้แล้วค่ะ
เอ๊ะ ลูกเอาเงินที่ไหนมารักษาแม่
เอิมหนูทำงานนะคะแม่หนู
อ๋อจ้าลูก
เฮ้ยพี่ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา หนูขอโทษนะคะ หนูแค่อยากได้เงินมารักษาแม่
ในตัวลูกมากเลยรู้ไหม ทำไมทำกับแม่อย่างนี้
แต่แม่มันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ทีหลังก็อย่าทำอีกนะลูก แม่ให้อภัยได้เสมอ